Kaido เกิดที่อาณาจักรวอดก้าดินแดนที่เต็มไปด้วยสงครามตั้งแต่เด็กเขามีพละกำลังที่เหนือมนุษย์และถูกฝึกให้เป็นนักรบที่ไร้เทียมทานแต่ความโหดร้ายก็คือรัฐบาลของเขาตัดสินใจขายเขาให้กับกองทัพเรือเพื่อแลกกับสถานะที่สูงขึ้นในรัฐบาลโลกแน่นอนว่า Kaido ไม่ยอมง่ายๆเขาหนีออกจากเรือคุมขังซ้ำแล้วซ้ำเล่าและกลายเป็นนักโทษที่รัฐบาลควบคุมไม่ได้หลังจากที่หนีออกมา Kaido ในวัย 15 ปีถูกชักชวนโดยล็อกดีซีเบกให้เข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดที่น่ากลัวที่สุดในยุคนั้นกลุ่มนี้มีทั้งหนวดขาวบิ๊กมัมชิกิและเหล่าปีศาจที่พร้อมจะท้าทายอำนาจของรัฐบาลโลกแต่ทุกอย่างก็พังลงเมื่อกลุ่มร็อกถูกทำลายที่ก็อดวัลเล่โดยกองทัพเรือที่นำโดยกราฟที่ร่วมมือกันกับโกดีโรเจอร์หลังจากนั้น Kaido ก็แยกตัวออกมาและเริ่มก่อสร้างกลุ่มโจรสลัดของตัวเอง Kaido ได้ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรและได้ใช้พลังของผลปีศาจที่บิ๊กมัมมอบให้ซึ่งก็คือผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลเซริวหรือมังกรฟ้าซึ่งทำให้เขาสามารถกลายเป็นมังกรยักษ์ที่ไร้เทียมทานเขาเลือกยึดครองวาโนคุนิดินแดนที่เหมาะกับการสร้างกองทัพและใช้มันเป็นฐานในการผลิตอาวุธและมีการทำดีลแลกเปลี่ยนลับๆกับรัฐบาลโลกแต่แค่นั้นยังไม่พอเป้าหมายสูงสุดของ Kaido คือสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเขาเชื่อว่าโลกควรอยู่ภายใต้กฎของผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่ควรมีชีวิตอยู่ในเหตุการณ์ที่เกาะโอนิงาชิมะ Kaido ต้องเผชิญหน้ากับลูฟี่และพันธมิตรวาโนะการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและแม้ว่า Kaido จะโค่นลูฟี่ได้ถึง2ครั้งแต่ลูฟี่ก็ฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้งและสามารถใช้พลังเกียร์5ได้ซึ่งเป็นพลังของเทพนิกะสุดท้ายลูฟี่ใช้พลังของเทพนิกะปล่อยท่าบัสจลังกันต่อย Kaido ล่วงลงไปนอนในลาวาของวาโนคุนิและนั่นคือจุดจบของเขาในอนาคตไม่รู้ว่า Kaido จะได้กลับมาหรือเปล่าหรืออาจจะหายไปเลย